อันนี้บอกเลยว่าขอต้อนรับสุลต่านอีกหนึ่งคันครับ ลูกค้ามาจัดล้อยางโช้คครับ บอกเลยว่าอัปเกรดช่วงล่างแบบ full set กันเลยทีเดียวครับ บอกเลยว่างบประมาณ หนึ่งแสน บาทได้แบบนี้ไปเลยครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเราจัดครับวันนี้อยู่ที่ AUTOQUIKS รังสิตครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Isuzu D-Max ครับ ตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับ อันนี้บอกเลยว่าขอต้อนรับสุลต่านอีกหนึ่งคันครับนะตัวนี้ลูกค้ามาจัดล้อยางโช้คครับ บอกเลยว่าอัปเกรดช่วงล่างแบบ full set กันเลยทีเดียวครับ เราไม่รอช้าเรามาเริ่มที่อย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับ
Okay.
ตัวนี้เป็นล้อนะครับ Lenso เก้าสิบหก เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นล้อน้ำหนักเบาด้วยนะครับ รัดกับยาง Toyo ST สาม นะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรหนึบแน่นอนครับ แล้วก็มีขอเบิกล้อ Lenso ด้วย ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น หก ลูกนะครับ แล้วก็เจอก็แถมพาบิงให้ด้วยครับ และในส่วนของช่วงล่างนะครับ ลูกค้าเลือกที่จะใส่กับ Profender ครับ เป็นหน้า Queen แบบนี้นะครับ หลัง Piggyback เจ้าหน้า Queen ตัวนี้ครับเป็นระบบ monotube ครับ สามารถปรับนุ่มแข็งได้ สิบหก ระดับนะครับ เป็นการปรับ rebound หรือช่วงยืดนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับสปริงเลย แล้วก็สามารถจัดทรงได้นะครับ มีการสไลด์กระบอกได้ด้วยนะครับ และในส่วนของด้านหลังนะครับ เจ้าตัว Piggyback แบบนี้นะครับ เป็นระบบ monotube เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าเป็นการทำงานแบบ compression นะครับ ปรับนุ่มแข็งได้ แปด ระดับนะครับ นี่จะมีตัวเลขบอกแบบนี้นะครับ อ่า บอกเลยสวยงามนะครับ สำหรับงบประมาณของชุดนี้นะครับ ล้องบประมาณอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ ยางตัวนี้ สองหมื่นสี่พัน บาท โช้คนะครับ full set แบบนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทครับ งบประมาณล้อยางโช้คชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ มีทอนให้แน่นอนครับ เดี๋ยวคืนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจล้อยางโช้คชุดเซตแบบนี้นะครับนะสำหรับใส่ Isuzu D-Max นะครับ สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ Autoquiks ผมนะ หรือโทรมาคุยกันได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ครับผมหรือทางมาครับที่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ครับบอกเลยว่างบประมาณ หนึ่งแสน บาทได้แบบนี้ไปเลยครับนะฝากพี่ๆเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้เจอด้วยครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าครับจะเป็นชุดเซตแบบไหนครับโปรดติดตามครับสำหรับวันนี้ทางเลงแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ